เอาเงินมาให้ แม่ใจดีเพิ่นฝากให้เจ้า
โดย
อะ
ขอบใจ
ฮอดเพิ่นแล้วเด้อแม่เอ้ย โดย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ โดยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง saoseng saolao เด้อเนาะ มื้อนี้สาวแสงก็มาดินใหม่ป้านางป้าบนเพิ่นเนาะ โดยเชิญทุกคนไปติดตามรับชมเลยเด้อ ไปกันเลยเนาะ โดย อันนี้ก็คือดินใหม่ของป้าบนเพิ่นเนาะทุกคน มามื้อนี้นี่แปลนเกลี้ยงงามแล้วเนาะ เบื้องนี้ก็ ลักรั้ว ของป้านางเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะ น้องธงเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ สาวแสงก็นะ โดย สบายดีเด้อ สบายดีน้องธง โดย สบายดีเด้อป้านาง <laughs> โดย โดย นี่เนาะ
อ่าอยู่ได้นี่ก็ได้
เป็นจั่งใดเจ้ามื้อนี้ สบายดีน้องราตรี โดย เป็นจั่งใดมื้อนี้
เป็นอะไรก็เฮ็ดหนักนี่แหละเมื่อยอยู่
มื้อนี้หั้นน้องธงเพิ่นมาช่วยป้านางเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปกับสาวแสง ตอนช่วยหั้นเอา
คือคือเฮหน่อยแท้
โดย สบายดีเด้อบ่าวลี
เจ้าสบายดี
โดยสบายดี
โดยเออมามา มายกปูนช่วยกันเด้
ยกปูนธง
เออโดย
ไป ไป ไปยกปูน
เลิกปูนแล้วอ่ะ
อ๋อในหลุดไม่ได้
บ่นะ
เพิ่นถามว่า
ยกปูนนะ อันหนึงหั่นนะ
บ่มื้อนี้สิเว้าให้ฟัง
เออเบิดเลยยกเสาใส่ยกเสา
เอฟ ซีเจ้าถามบ่เอาน้องธงมานำหวาว่ะ
เฮ็ดเวียกอยู่นำ
น้องธงมาช่วยเวียกช่วยป้านางแม่นบ่
แม่น
เออ เพราะว่าเพิ่นเห็นคลิปสาวแสงเอาลงแล้วเพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นก็ถามหา โดย
เฮ็ดเวียกนำปะนางก็เลยไปนำบ่ได้
อืม
มื้ออื่นนี่ก็ยังสิเฮ็ดนำปะนางอีก
หั้นแหละ ข้อยช่วงนี้ผัดเครื่องเข้าหลายๆแหน่ หยิบเครื่อง
สูบน้ำในกันเนี่ย
มีอันนั้นได้
คน
มีเงินนั่นแม่ใจดีฝากมาให้เจ้าสองแสน
โอเค
อืม
ปล่อยมาปั่นกันได้เฮ้ย
นี่เนาะ ข้อยมาหาเจ้าอันนี้ เอาเงินมาให้ แม่ใจดีเพิ่นฝากให้เจ้า
โดย
อะ
ขอบใจ
ฮอดเพิ่นแล้วเด้อแม่เอ้ย โดย อันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นให้เจ้าค่าเฮ็ดตูบ ค่าเฮ็ดตูบเรือนนางน้อย อ่า ขอบใจเพิ่นแหน่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ออกชื่อวะ
อือ เพิ่นบ่อันนั้นมีแต่ขอบใจเพิ่นก็ได้ อวยพรเพิ่นหน่อยหนึ่ง
โดยก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่เพิ่นที่อ่าฝากเงินจำนวนสองแสน
โดย
มาให้น้องธงเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่แสงที่เป็นสะพานบุญมาให้น้องธงเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงคือกัน
โดย
เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะโดยขอสบายดีเนาะ
โดย อ้อ ขยันแท้ปะนาง
เลย
ใสขนาดเนาะน้ำเจ้าตอนนี้เนาะ ของป้าบุญใสแล้วว่ะ
เราบ่ได้สูบเรา
ครับ
เราบ่ได้สูบเจ้าคือบ่สูบให้เราแหน่
บ่ได้ค่อยได้สูบ ว่าจะสิสูบใช่อีหยัง
อยู่ได้ได้ใส่หลอกเลยเนาะครับ
ใส่ล็อกละ
อืม
เออ เนาะ ของป้าบุญเพิ่นก็
เราหลอกไว้อะไรสิสูบ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยครับแม่เพิ่นว่าให้ขุดขุมห้องน้ำ
คุมห้องน้ำปะนางบ่
โดย แม่น
เอามึงได้ละบาทนี่ปะนาง
แล้วแต่เพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าของ
พิจารณาเอง
เอาถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าแล้วแต่สิเฮ็ดทางใดก็เฮ็ดของป้าบุญเราสิเฮ็ดทางใดซะ
โดนแจ้พุ่นบ่จัก
แจพุ่นบ่
แม่นแจ้
แจพุ่นเฮาก็เฮ็ดแจพี่
มาเห็นทางที่มันก็ห้าวแล้ว
บ่เคยเจ้าบ่ค่อย
น้ำ
แต่แม่เฮาเฮ็ดแจพี่แจพี่เฮ็ดใกล้กองน้ำเนาะก็ปานว่าอย่างนั้นเนาะเออหลายมาพอแล้วก็อยู่แล้ว
เนาะ ของป้านางก็ เพิ่นมาขุดห้องน้ำแล้วเนาะ
ปะนางเฮ็ดดีไม่ดีไหมเขาขุดมันยังบ่รุดไง
คนคนละแจกันบ่กับของป้าบุญ
ทองดวงเด้ล่ะดวงหน่อย
ตัวใด
นี่ทหารแล้วเด็ก บ่ทันจบคืน
เอาถุงนั้นขึ้นมา
เบิ่ง
เบิ่งคือดินอ่อน
โอ้ยอันนี้มันสิได้บ่
อ่อนอยู่ได
ไอ้จุกแห้งคุยแบบสบายสบาย
เออบ่ได้แก่บ่ได้แก่บ่ได้แข็งปานใด
เสียมันนี่มันสิได้บ่ปะนาง
เอา
นุ่มมันนุ่มนุ่ม
เราไปแห้งเจ้าแห้งก็ได้
ได้อยู่ดิ ดินบ่ได้แข็งปานใดเดะ
อ่ะยับไปในห้องน่ะ
ป้าสามคนนี่เป็นตาสิแล้วมื้อนี้เลยเนาะ
ชงๆอยู่หยังวะข้อยแล้วข้อยเฮ็ดพอคือสิไปได้
<laughs>
แต่ว่าดินก็พอได้อยู่ได้ลูก
ยังลงแล้วนะ
มาขุดบ่
สงสัยอยากเฮ็ดช่วยพ่อบ่จักน่ะ
ขุดห้องน้ำบ่
เห็นพอเมื่อยก็อยากซอยแล้วเนาะ
ฮึบ เฮ้ยเจ้า
แห้งแน่มาเถอะโอ้ยเสียมโจกอันนี้มันมันเบา มันบ่ได้แห้งครับ
ฉันบ่
แม่นมันเบาอันนี้นะสำหรับเสียหญ้าได้อยู่
ห้องน้ำก็สิอยู่ระหว่างนี้เนาะ หันหน้าออกพี่บ่
แม่น
อืม หันหน้าออกพี่
เอาวันนี้ลองมึงดูลองอีกป่ะ
สองเมตรเลยเนาะความกว้างเนาะ แม่นบ่
จักแล้วเฮ้ยสองท่อใช่จ้ะอันท่อละเม็ดเนาะเม็ดแหละ
สองเมตร
สองเม็ดปลายพุ่นแล้วเพื่อเอาลง
มันก็ต้องเฮ็ดเพื่อสองเมตรปลาย
สองเม็ดปลาย
แล้วความกว้าง
ความมน
ความกว้าง
ความกว้างแล้วก็ความยาว
ความกว้างหั้นบ่แม่นอ่ะ เมตรซาวคูณสองเมตรสี่สิบนี่บ่มันจั่งสิหมดสองท่อ ท่อเมตรหนึ่งประมาณเมตรซาวคูณสองเมตรสี่สิบนี่ล่ะวะ
ความกว้างเมตรหนึ่งเนาะ
พวกมันนี่เราก็ต้องเพื่อ
เพื่อมันลง
เพื่อเอาลงดิ อ่อนอยู่เลย ทรมานหน้าเหมือนให้ให้คัก
น่าจะเขาไปกับ
มันอ่อนอยู่ กดลงเลย
มามามา
นี่เนาะ อันนี้ก็แม่น อั่น เสารั้วของป้านางเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้รั้วได้น้ำเนาะ แล้วเพิ่นกำลังขุดห้องน้ำ สงสัยของป้านางนี่ใกล้สิได้ อั่น เรือนอยู่แล้วตินี่ เพิ่นก็ค่อยช่วยไปเทื่อละน้อย
มือหนึ่งห้าสิบก็
ร้อยมือละขวดพอแล้วเจ้า
มือนี้ก็ได้กินแล้วเด้ขวด
นี่พอเลย
หาแห้งมือนี้
เออ
เลยเด้หาแห้งมือนี้
อื่นกินไหมพอ อ่อนคักอยู่แล้วเนาะเบิ่งเพราะว่า
ถ้าแช่น้ำนี่ให้ขังเลยนอกกันนะ
แม่น
คือขุดลักหัว
ดึงสายน้ำมาปะนะ ผู้หนึ่งสูบอยู่พุ่นผู้หนึ่งสายน้ำอยู่นี่
แล้วใส่น้ำ อ่า
สูบอยู่พุ่นแล้วก็สายน้ำเป่งมาเลยนี่เสียดเสียด
ใช่ครับใช่
รุ่นได้ได้จังเหรอได้คน คนได้
ได้คนแบบไหน
เอ้าก็ต่อสายน้ำมาแล้วผู้หนึ่งสูบอยู่พุ่น เพื่อสิไล่ก่อน
เออ
เพื่อสิไล่ก่อนสิ โอ้มันจะแห้งอยู่หรอ ไปไหน
เบิ่งลองเบิ่งดู
แม่
เป็น
แม่เสือก็อยากเห็นคือกันตัน
ไม่ได้
ส่วนแล้วครับ ส่วนส่วนที่ดินเนาะ
บ่ทำบ่เกรงใจนี่ บ่ถูกแล้ว
บ่เกรงใจนี่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ แป๊บแป๊บหนึ่ง จ้ะ
ระวังเด้อมันลงเรียบร้อยแล้วจบครับ
<laughs>
ขนาดเช้าแสงหก บาทหนึ่งตั้งแต่สำหรับการคู่นาน
อืม ไปไปป้านครูกัน
แต่ว่าทั้งนี้แข็งได้
อืม
พูดไปพูดมานี่สิแล้วยอดได้นี่นะ
บ่เมื่อก็ได้
บ่เมื่อยก็ได้อีก
บ่แล้ว
นั่น
บ่แล้วอันนี้นะห้ามเมือ
เนาะเช้าแสง
คักอีหลีเนาะสามัคคี เออมามาสมบัติมา เอ้ย มาได้บ่ได้พูดได้กันมาเถอะ อืม ยังไงนะ เอ
ใหญ่
้
โอ้ยอะไรกัน
เออเฮ็ดเยียบไปอยู่ทางล่างระวังเด้อ
หาเฮียน
หาจิโร่
บ่มีเม็ดบ่
<laughs>
ปะนาเอาแม่นมาแทกจุดดีด้วยปะนา
เออ
เด้เด้เม็ดหั่นเนาะ
เด้เด้ว่าไหม
พูดอย่างปะนะ
โคโลอยู่
หาจิโร่
กูห้องน้ำ
ครับ
สองเมตรสองเมตร
เพื่อไว้อ่าโอเคเอาประมาณใดหั่นนะ
เรื่องของน้ำ
ปักหลักไว้
เพราะว่า
หาลักยังเก็บไว้ก็ได้สักอย่าง
มองนี่ไปหาแจนั่นดู
ให้มันเป็นที่แก่แล้วก็เนาะแล้ว
เบิ่งหา
<laughs>
มันก็เป็นแบบนี้
เอาละมาเชื่อละติ
โอเคเอาประมาณเท่าไหร่กว้าง
เออ
บ่ฮอดติกกขี้หูดค่ะ
เออ
เอาไปยับลง
บ่ฮอดบ่ฮอดกี่หูได้
เออ
ปักนี่คนรัก
บ่กี่หูเฮาไว้กินได้
เอาละปักนี่
ที่ไหนก็กินหมดแล้ว
กว้างโพดติสิสิวางลวงได้ท่อหันวาง วางแบบหันมานี่หวะหรือสิวางแบบนี้มานี่
พี่แบบพี่พี่แบบ
วางไว้แล้วขวาง
กว้าง
พี่ที่
กว้างหนึ่งยาวสอง
ก็ยับมาอีกก็ได้อันนั้นยับมาอีกก็ได้
อย่ามาอยู่บ่
อือ
มีอยู่บ่
เมตรซาวหนึ่งละวะหรือจะสิเอาเมตรสี่สิบเพื่อ
อ๋อมันหล่มท่อแล้ว
เอาเมตรสี่สิบซะเนาะ
กว้างหนึ่งยาวสอง
จะสิเอาท่อยาวมาแบบ
แม่นแล้วว่ะ
ท่อท่อ
แม่นแม่น
นี้บ่
เม็ดเนาะ
ยาวมาแบบนี้
กว้างหนึ่งยาวสอง
แม่น
อ่าหั้นแหละก็ว่าว่ากว้างเมตรซาวยาวสอง
เอาเอาท่ออันหนึงวางอยู่นี่อันหนึงมาวางอยู่นี่บ่
เออ แม่น
โอเคทางนี้ก็ประมาณเม็ดน้อยๆ
แม่น
มันได้แล้วนี่มันไกล
แม่นเม็ดน้อย
แม่นห้าสิบเนาะ
โพดค่ะ
ๆแม่นแม่นแม่น
ไกลโพดยับเข้ามาอีก
แม่เช้าบ่
ประมาณเมตรสี่สิบนะพอดีเขาว่า
โอเค
สี่สิบพอ
นี่ยับอีกหน่อยนึงเออนี่นี่นี่
ถ้าพี่นี่ต้อง
นี่
สองเมตรปลาย
สองเมตรแล้วตี
สองเมตร
โอเค
อืม
เออโอเค
เออได้เอาหูมันเล่น
โอเคจะได้หูกันนี่
ยังเบื้องนี้บัดนี้
แจ้งมาพี่บัดนี้
สอง
สองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสิบบ่
ท่อหั่นท่อเมตรซาวอ่ะท่อเมตรหนึ่งว่ะหรือท่อแปดสิบ
ท่อร้อยที่บ่
ท่อร้อยบ่
ท่อร้อยกับท่อท่อเมตรหนึง
ท่อเมตรหนึ่ง
นั่นแหละ
ฮะเออ
บ่นางก็เกาหัวบ่นี่นะ
บ่ทอหาบ่ไปทอหาสิบเซนเหรอ
บ่มันห้าสิบเซนมันใหญ่เลยท่ออันใหญ่เลย
บ่ได้ว่าความสูงของมันได้ดีเลย
ก็บ่พอก็
บ่เราสิใช้สามท่อเลิกลงไปก็ประมาณเมตร
โอ้กลัวแล้ว
เมตรห้าสิบพู้นติ
เนี่ยสามสิบพอดี
หือ
เพราะว่าทอขึ้นของค่อยมันก็สามของค่อยก็สาม
ท่อหั้นสี่สิบเซนบ่หรือห้าสิบเซน
หกท่อไหน
ของพวกก็สามคือกันหกคือกันของ
แม่น
ห้องห้องละสามท่อแล้ววะ
พวกข่อยก็ หกทอคือกัน
อืม
แม่นบ่บริ
แต่ว่าพวกข่อย
เออกระแทกท่อหั้นแล้วก็ใส่สาม
พุทธมีแต่แมตซาว
ห้องละสามท่อแล้ววะ
ท่อเรียน
มีแต่แมตซาว
แม่นแม่น
อ่ามันหกท่อได้รวมหมดนะ
หก
อืม
หกท่อก็
ของ
จะมาเฮาทับ
ห้องละสาม
มาทับกันเด้
ของทงนี่ใส่สี่ท่อนะแปดท่อของทง
ที่จริงหั้นเราคันว่าอันนั้นก็ใส่
แปดท่อ เมตรเจ็ดสิบของทง
ใส่คันเพิ่นให้งบมาหั้นนะใส่ฮอดสี่ก็ดี
เฮานี่ขุด
มันจั่งอั่นนานได้สูบนานได้ดูด
โอเค อันนี้เราขุดมาก่อนแล้วจะว่ากัน
อืม
แทกๆมันก่อนเพราะว่าปากมันนี่ก็มันก็ต้องสองอันอยู่แล้ว
อืม
สองอันนี้นะได้แล้วบ่
ครับเป็นใส่สี่ท่อ
ได้แล้ว รวมอยู่
อ่าโอเค
เมตรเมตร
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบพอดี
ได้แล้ว เอาลักนะเออมาตีนมา
อืม
ครับเมตรเจ็ดสิบมันจะลิบไปเลย
เราพวก
อืม
เมตรเจ็ดสิบแบบคือ
ประมาณนี้บ่
เออพุทธลอกเลยลอง
ของทง
นี่นี่ห้อยมันอยู่นี่
พุทธเหลี่ยมมัน
แล้วก็ยังเบื้องนั่นหั้น
อืม
อืม
เอาไป
เอาประมาณนี้บ่
เมตรสี่ เอ่อ สองเมตรสี่สิบ
มาเนี่ย
อืม
ได้ป่ะ
โอเค ขุดประมาณนี้เลย
เอาอันไม้เสียบไว้ หาไม้เสียบไว้
แต่ละไม้ จะหาไม้น้อยๆก็ได้
โอ้ยหาไม่โอ้ยเราไม่นี่บ่หาไม่หรอก ทำเราก็ได้
เอาข่าวไม่เสียบ
ขอบใจ
ไปมาต่อก็ได้มาหมายพอกมันไว้นะว่ามองไหนมองใดเฮ็ดตัวนี้ก่อนมันได้ก็ได้
เนาะ ตอนนี้ก็
มื้อหลังนี่เฮาสิหาซื้ออันตะนางมาให้จักเม็ดก่อทั้งเบิดฮะ
หึ ให้ข้อยตอบหวะ
แม่
แมตรซาวคูณสองเมตรสี่สิบ
อ๋อ
ฮะ
ตัว
หัวหวะ
แล้วรั่วแล้วรั่ว
ความความยาวเท่าไหร่
บ่แม่นฮอดสามสิบเมตรพู้นหวะป้า
เก้าห้า
เก้าห้าคูณ
ซาวห้า
เจ็ด
คูณสิบเจ็ด
เจ็ด
หาร
สองฝั่งนั่นก็ห้าสิบเนาะสองฝั่งนั่นเด้
ห้าสิบ เบื้องนั้นก็สามสิบสี่ก็แปดสิบสี่เมตร
ประตูเด้ต้องใช้ประตูอีก
ก็เหลือแปดสิบเมตร วางละจักเมตร วางละสองเมตร คันวางละสองเมตรก็สี่สิบเสาแม่นบ่
โอ้แม่นอันนั้นอันนั้น
เพราะว่าพื้นที่ซื้อตาราง
ตะข่ายตะข่าย
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้นี่สองฝั่งนั้นห้าสิบเมตร
นี่เสานั่นมาแล้ว
อันนี้น่ะสิบเจ็ดแม่นเหรอหาแท็กมื้อน่ะสิบเจ็ดบวกเป็นหกสิบเจ็ดข้างหน้าเด้อเจ้าจะเฮ็ดประตูจักเมตร
อืม
สี่เมตรแล้ววะ
สี่เมตรบ่
สี่เมตรก็เหลืออยู่แปดสิบเมตร
จะเฮ็ดจักเมตร
ก้อหนึ่งได้จักเมตร ร้อยเมตรหวะ
ฮอดอยู่
บ่ได้สิบปลายเมตรนี่
ฮะ
ปลายเมตรหรือยี่สิบเมตร
บ่ฮอดร้อย
หนามหมากจับกายติก้อ
ประมาณนี้
บ่
หนึ่ง
อ่าตะข่าย
ตาราง
อยู่จะค่ะ
ตะข่ายตะข่าย
โอ้ ตาข่ายหั้นก้อหนึ่งมีแต่สิบสองเมตร
สิบปลายเมตร
อือ สิบสองเมตร
การประตูนั้นน้องสิเฮ็ดจักเมตรไปไปแทกเบิ่งไป
ถือถือสลับเม็ดไปนั่น
แม่คือเอาเมตรมา ประตูสี่สิบก็พอแล้วประตู
หึ
สี่สิบเมตรบ่
สี่สิบมันก็สิไปออกได้บ่หล่มมัน <laughs> สี่เมตรติ
สี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตรบ่
เออ ประตูสี่เมตร
สี่เมตร สี่เมตรห้า
ห้องยังลงอ่ะ เอารถไถเข้าก็บ่ได้จ้ะ
ของเจ้าจังเม็ดจ้ะ
ประตูก็สี่เมตรห้าสิบ
ของเจ้าจังเม็ดจ้ะ
โอ้ยห่วงดังแท้นี่
สี่เม็ดค่ะของเจ้า
สี่เมตรห้า อ่า เราก็มันกว้าง
บ่ ของเราเรามีรถไถเด้ เอากว้างไว้ก็ดี บางเทื่อขี่รถใหญ่มันเข้าสบายได้ป้า
รถไถกับรถไถป้า รถไถกับรถไถป้า
<laughs>
ป้านางกับบ่มีหยัง
สิสิเอาส่ำใดซั้นเจ้าคิด
จังว่าแหละนี่คะแนนสิเฮ็ดตอนนี้บัดบางเทื่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังบัดย้านรถ
ประมาณสี่เมตรแล้วพอดีมาตรฐานของคนเฮ็ดทั่วไปสี่เมตร
สี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรแม่นสี่เมตรพอดีงาม
เออ
ตอนนั้น บ่อยากเห็นเห็นห้องน้ำติดเทือนเลยบ่
อ้าว ทำอิฐก็เฮ็ดซะนี่ก่อน บัดแล้วแล้วก็จั่งต่อท่อเข้า เดี๋ยวนี้หั้นเฮ็ดเทิง เทิงขุมนี่ก็ได้ ก่อ ก่อเทิงขุมนี่นะ
โอ้ย
เอ้า คันอยากเฮ็ดอยู่ในเรือนก็ต่อท่อเอา ขุมมันมีล่ะ เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ในเรือนก็ได้ แต่ว่าท่อมันก็ต่อมานี้
เออเฮ็ดต่อมา
อืม ต่อท่อเอา
ไป
งานนี้ บ่ นั่นล่ะ เพราะว่าของนั่น
ลูกจะจะได้เกิบแล้วบัดนี้ เจ้าก็เก็บไปเนาะลุงก็พูดแล้วเลย
เฮ็ดแนวใด
ธรรมดาว่าไอ้ประตูเรานี่
หือ
เพราะว่าน้ำมันตามมีอยู่นี่แล้ว
ไป ไปเว้าผ่านกล้องนะ
เออบ่เป็นหยัง
ก็
เพราะว่าเฮือนมันก็อยู่
แล้วผัดฟังแล้วเด็กหลักนั่น หือ
บ่คันว่า เห็นหน้าอยู่นี่ทางก็ต้องมาหม้องนี้
โดยตอนนี้ทางสาวแสงก็สิได้กลับแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ป้านางเพิ่นก็เริ่มเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของแล้วเนาะสิพากันกลับแล้ว โดยสุดท้ายนี้ก่อนจบคลิปก็ฝากหมู่เพื่อนเนาะเข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวแสงแหน่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอขอบใจหมู่เพื่อนทุกคนเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดมาเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี